ไปจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาขึ้นโคกขึ้นป่าไปหาหน่อไม้พี่น้อง มาลุ้นกันจ้าสิมานบ่มื้อนี้
เวียดนาม
บ่ได้ไปบ่ได้ไปจักเทื่อพี่น้องมันน้ำท่วมท่ามหมดแล้ว
น้ำก็ทันได้บกอยู่ค่ะ
เดี๋ยว ชมบรรยากาศข้างทางไปนำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บรรยากาศข้างทางนะ นี่ก็ปลาโกกความเด้อจ้าพี่น้อง งามปลาอ้อย ปลากกปลาอ้อย ทางไปหน้าไม่เจี๊ยบพี่น้อง บรรยากาศ ปลาอ้อยพี่น้อง น้องเขาเป็นงามงาม ดูนาข้าวไปด้วย เขางามคัก
คุณแม่
อ่าคุณแม่ไปหยังโอ้
นายมาจากไปไส
สิพากันไปหาหน่อไม้จ้า เขาพี่น้อง
จากคอนเทนต์คือดอกแม่
อ่า
บ่มีหยังจะลงซื้อ
ไปเที่ยวมาดำหน้าทงนี่แหละพี่น้องเขาเป็นงามงาม ดำหน้าป่าอืม ปูนพี่น้อง
งามเนาะ
หน้าทงไม่เจียมมาดำหุ่นเขาเป็นงามหลายเขาอีเตียป้านเขาอีเตียก็สูงอยู่เด้นั่น สูงที่งามพี่น้องงามงาม เมื่อวางจากต้นโลด ปวด
เที่ยวผมก็เที่ยวลุยน้ำ
เที่ยวก็เที่ยวดูน้ำเขาเป็นงามมาสั่นพี่น้องโอ้เขาหน้าไม่ไหว
อืม
หน้าทงนี่ละไม่เจียมมาดำดำซอย
แม่น
จนว่าฮอดหน้าเจ้าของพี่น้องดู ว้ายายไก่ตัวผุนเฮ็ดเวียกอยู่ผุนแม่นบ่
อ่า
นั่งข้าวหม้ออยู่ผุนโอ้ยดูไรคุณยาย พี่น้อง ไม่เจียมมาดำหน้าทงนี่ล่ะ มีอยู่สองทงที่ดำไปดำมาอยู่นี่ผุนเขางามหลาย
สรุปแล้วดำบ่ซื้อตรง
สรุปแล้วดำมันสุดตรงโอ้ยอ่อนซ่อนหลายท่วมแต่หน้าเจ้าของบาดเนี่ย
อือ
เอา
ให้น้อยๆงามคัก
คุณน่ะ โอ้เขาคุณยาย คุณเขาเขาแม่ป้างามค่ะ เขาอีเตียจ้ะนี่พี่น้องเขาอีเตียเขาอีเตียอืม
ให้นี่เฮากระดำ
งามหลายพี่น้องเอ้ย อืม
มาทางนี้ก็เขาคือกันจังน้อย
ยายทำอะไรยายเอ้ย ดูไรนะยาย คุณพี่น้องเขาเพิ่นงามงาม เขายาย
พ่อใหญ่หานเด้ตรงนี้ปะ
งามคักงามเนี่ย เขาพอดีเนาะน้ำเนาะ
อืม
เราหามคนเขาเด้
ยายจะคือบ่ปล่อยเนาะ
จอดจอดตรงไหนจอดตรงไหนหาหม่องจอดกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยายอัดไว้
มาหอดแล้วจ้าพี่น้อง มากับมาเบิ่งหน่อใหม่ก็หลายเติบจ้าพี่น้องมีหลายมีอยู่ดิมีพ่อใดอยู่พุ่นน่ะสักลากอยู่จ้าพี่น้องแต่ไปเป็นหน่อใหม่หลายเนาะ แม่เจี๊ยบอาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งหมดเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิถ่ายช่วง ที่ ที่เอาลงมาแล้วให้พี่น้องเฮาเบิ่งแน่นิดๆหน่อยๆเบิ่งบรรยากาศข้างทางขี่รถขี่ลาวเนาะก็จ้าพี่น้องเนาะ ปาดยุ่งก็หลายหลายจ้าพี่น้องแม่เจี๊ยบบ่เคยมาอีกเทื่อ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่พาน้องเฮาก็เอาหน่อใหม่ก็เนาะ เดี๋ยวจังมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องให้เบิ่งว่าจังใด แม่เจี๊ยบก็เอาบ่ทันเป็นดอกแต่ว่าก็สิลองเอาเบิ่งสักก่อนบ่เคยมาจ้ะพี่น้องบ่ค่อยได้มาพุ่นหน่อไม้หลายหลายจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้องหน่อไม้ที่แม่เจี๊ยบก็ลงจากต้นมันเนาะ โอ้ยเอายากขนาดจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็สิควานใส่ถุง แต่ว่าพี่สาวเพิ่นหักเอาหักเอาทั้งบนพี่น้องถ้าข้อกอดีก็สิได้หลายเติบแม่เจี๊ยบก็สิเอาซ้ำ <laughs> ซ้ำพอถุงนี่ละ บ่หลายดอกจ้ะพี่น้องน้ำก็ยังพันลดเนาะ แต่ว่าหน่อไม้หลายหลายจ้ะพี่น้องเอาเมื่อจักเสียเมื่อใดบ่ ผลมีแต่น้องงามจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ หน่อไม้ไล่เนาะจ้ะเพิ่นเอิ้นเนาะ เนี่ยจ้ะแม่เจี๊ยบอัปเดตพี่น้องให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอคอนเอาเอาคอนนั่นเอาหน่อไม้ใส่ถุงก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะล็อตแรก ได้ผู้ละต้มแล้วล่ะพี่น้อง ไปถ่ายเอาพี่น้องเขาเบิ่งเมียหลาย หน่อไม้ไล่จ้ะพี่น้อง แมรี่
ก้อยเอาเนี่ยนะ
หึ นี่เด้
ขอพากันทิ้ง
บ่ เอาอยู่บ่ เขาก็สิถือเอา ได้ผู้ละต้มนะพี่น้องโอ้แมรี่ไม่ได้งามงามจ้ะวะ ไม่เก็บซับเอาซับเอามันอุ้ยปุยพี่น้องเอ้ย เราจะพาเมียเราเลยจ้ะพี่น้องโอ้เมียเรายุ่งหลาย มันน้ำหลายมันไปบ่ได้ ถือเอาเขาคอพี่น้อง พอดีเลยผู้โตต้มใหญ่ ใส่ซึ่งหน่วยใหญ่หน่อยจ้ะพี่น้อง
ขอเพื่อน
ถ้ามีแต่นอนนอนใหม่ไล่งาม แบกเอา ก็จะแบกเอา ไปเดินได้ กลับบ้านพี่น้องเข้าไปเนี่ย อืมยาบนน้ำคู่เลยผุนลงทั้งไตผุนไหม ถ้ามาเทียนา เดี๋ยวไปน้องไม้สั้นสักหลากสิกหลีกอยู่ กลับไปเด้อจ้ะพี่น้องเลย กลับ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  กลับบ้าน
ว่าอะไรลูก
กลับแล้วค่ะกลับแล้วโอ้เขางามบ่วะ งาม กลับแล้วกลับแล้ว เอาหน่อไม้แม่ป้า ฟาดเขางามข้างนอกตัวหมดคน
รวมหัวแล้ว
โพดโพ ดูหลาย <laughs> ย่ายสองย่าย เขาเพิ่นงามพี่น้องเพิ่นก็ดูเอาบาดลำยา
ไม่เศร้าดอก
กลับเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เมื่อย น้ำก็เต็มท่วมท่ามอยู่
แล้วพักกันกินปะ
เอาไหนล่ะ ที่เดิม